ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนเนาะ Bai Buriram in Australia มาอีกแล้วนะคะเพื่อนวันนี้เรามาอัปเดตอาการนะคะเพื่อนอาการบ่ค่อยดีพี่น้อง อาการบ่ค่อยดีนะคะ เป็นหวัดนะพี่น้อง เป็นหวัดนะ แต่บ่มีไข้นะคะเพื่อน เป็นหวัดแต่ไม่มีไข้ แต่ว่าไอมากนะคะ เพื่อนๆไอมากเลยนะคะ อันเริ่มตั้งแต่วันอังคารนะ คลั่นเนื้อคลั่นตัวเนาะพี่น้องพอคลั่นเนื้อคลั่นตัวก็รีบกินยาพาราเนาะกินยาพานาดอลออสโตนะคะ กินยาพานาดอลไป2เม็ดนะคะ เพื่ออันป้องกันการมีไข้เนาะเพื่อนๆแล้วก็นอนนะ เพื่อนๆหลังจากกินยาไป2เม็ดมันก็ไม่อาการไม่ดีขึ้นเนาะเพื่อนก็นอนนะไอมากเลยกลางคืนคืนวันอังคารนะคะเพื่อนคืนวันอังคารก็ไอมาก แต่ก็ทนข่มตาจนหลับลงไปนะคะเพื่อนแล้วก็วันพุธนะเป็นวันที่ไอมากๆเลยนะคะเพื่อน คืนวันพุธเนาะคืนวันพุธนอนไม่ได้เลยเพื่อนวันพุธน่ะนอนไม่ได้เลยไอยังงงกับตัวเองเป็นอหย่างนี่เป็นหวัดนะคะ <laughs> เป็น แต่ไม่ได้ตรวจโควิดนะเพื่อนๆเป็นหวัดแต่ไม่ได้ตรวจนะเพื่อนว่าตกลงใช่หรือไม่นะคะ ใช่หรือไม่ใช่นะคะเพื่อนเนาะก็คืนวันพุธเป็นอะไรที่ไอมากไอจนเจ็บหน้าอกไอจนเจ็บคอพี่น้องไอจนเจ็บคอไปหมดเลยนะคะเพื่อนและก็non stop ไอแบบ non stop นะเพื่อนคุณสามีก็เลยพามาเอายานะคะ เอายาพ่นปอดนะที่แกมีแบบหมอให้เป็นแบบสเปรย์นะเพื่อนสเปรย์ที่พ่นเข้าไปในปากนะพ่นเข้าไปในปากเพื่อให้มันช่วยผ่อนคลายให้ปอดมันขยายหลอดลมอ่ะอันเพื่อนพ่นเข้าไปสองครั้งก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะในวันพุธเนาะในเช้าวันพฤหัสเนาะเพื่อนก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่หายขาดเนาะแล้วก็วันพฤหัสตอนเย็นเพื่อนพอวันพฤหัสตอนเย็นพี่ใบก็ก่อนนอนเนาะก็ตัดสินใจกินยานอนหลับนะคะ กินยานอนหลับไป1เม็ดเพื่อนๆเพื่อช่วยให้มันนอนหลับได้สนิทนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่า เมื่อวันพุธพี่ใบไม่ได้นอนเลยนะคะเพื่อนพี่ใบไม่ได้นอนเลย มันไอมากนะคะ ไอมากไอมากจนน่ากลัวแต่ว่าถามว่าได้ตรวจไหมไม่ได้ตรวจนะเพื่อนๆพี่ใบไม่ได้ตรวจอะไรนะคะเพื่อนวันนี้รู้สึกดีขึ้นนะเพื่อนหลังจากพี่ใบกินยานอนหลับไป1 เม็ดคืนวันพฤหัสนะคะ ตื่นมาวันศุกร์วันนี้นะคะ อาการดีขึ้นเพื่อนตื่นมาตอนเช้าตี 5 ตี 5:30เพื่อมาเข้าห้องน้ำนะเพื่อนเพราะว่าพี่นอนแต่หัววันแล้วก็ตื่นมาตี 5:30เพื่อเข้าห้องน้ำนะเพื่อนบล็อกหมดเลยจมูกนะคะบล็อกหมดเลยนะตื่นมา ต้องมาสั่งน้ำมูกนะเพื่อนบล็อกหมดเลยกลายเป็นอันเสลดเป็นอะไร ที่มันเข้าไปบล็อกในโพรงจมูกเรานะคะเพื่อนรู้สึกโล่งเลยเพื่อน โล่ง มีความรู้สึกว่าโล่งขึ้นเยอะและก็ไม่ไอนะคะเพื่อนไออยู่ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ แต่พี่ใบไม่ได้ตรวจนะคะเพื่อนพี่ใบไม่ได้ตรวจ โควิดนะเพื่อนคือเราอยู่เราไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับใครนะเพื่อนอยู่แต่ตามบ้านนะคะ เวลาไปห้างไปอะไร อย่างนี้นะ แต่ก็มีเพื่อน ที่เพื่อนคนไทยคนหนึ่งนะเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะแกเป็นหวัดนั้นเพื่อนคิดว่าพี่บายติดมาจากเขานะเพราะว่าเขาไปกิมปีมานะคะเพื่อนเนาะ เพื่อนคนนั้นไปกิมปีมาก็เลยคิดว่าติดมาจาก เพื่อนคนไทยนะคะเพื่อนๆก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าอาการของพี่ใบไม่มีไข้นะเพื่อนแต่ว่าไอมากมายนะคะ แต่วันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ คิดว่าคืนนี้คงไม่ต้องใช้ยานอนหลับช่วยนะคะเพื่อนก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์เด้อเพื่อนเด้อ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะ เราจะพามา ฟังเรื่องราวดีๆนะคะ และก็พูดคุย กันอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆวันนี้ต้อง บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ